สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้เรื่องประเสริฐศรีนะครับ หลายคนบอกว่ารอดูคลิปกับผมกับน้องฮักแพงนะครับ ผมบอกไว้ตรงนี้นะครับ ที่ผมไม่ถ่ายสักทีนะครับ คือคือหมายความว่าน้องฮักแพงนะครับ เอ่อเปล่าครับ พอดีผมมาช้านะฮะ เมื่อเช้านี้ผมนอนอยู่ที่เดิมนะฮะ อยู่ที่ร้อยเอ็ด แล้วกว่าจะออกมาก็ห้าโมงกว่านะฮะ แล้วน้องฮักแพงนะก็ติดต่อยากมากๆเลยนะฮะ ติดต่อยากมากจริงๆนะฮะ โทรศัพท์ก็ไม่เคยรับตอบก็ไม่เคยตอบ ส่งรูปไปให้ก็ไม่เคยแบบขอบคุณอะไรเลย เนี่ยมาเต็นท์ยังไม่อยู่เลยเนี่ย สวัสดีครับแม่แหม่มเห็นน้องฮักแพงไหมครับ น้องฮักแพงอยู่ไหนครับเนี่ย ไม่เห็นเลยใช่ไหมไม่รู้ไปไหนเนี่ย เอ้า
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใส่
แบงค์
แนวไอ
เห็นฮักแพงปะ
ไม่เห็นเลยครับผมผู้ใดนี่
เออเนี่ย
ว่าหนูเลี้ยวหาคนอยู่พี่บอกว่าอยุเต้นคนนู้นก็เลี้ยว
เด็กน้อยเก็บขนนก
เอ้าทำไมได้ยินเสียงล่ะทำไมไม่ได้ยินไม่เห็นเลยอ่ะ
ใครบอกว่าอยู่เต็มไหน
มาบอกหนูเลย
ขนม มาทวงขนมครับ
เนี่ยมาหาเห็นฮักแพงปะ เอ้าเห็นแวบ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 เอ้าหายไปไหนแล้วแวบแวบเมื่อกี้
มันกินความไหมล่ะ
อืม
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บุ้ยเพิ่นซื้อมากินเพิ่นนะ
เอ้าฮักแพงเหรอเนี่ย
ไม่ที่หนู
สวัสดีครับสวัสดี
ที่จริงหนูรอพี่แบงค์
แม่แม่สวัสดีครับ
เรามาซื้อไผ่หนูไหม
แมนบ่ล่ะ
มันมาเล่นไพ่หนู เจ้
ค่ะพ่อ
มันมาเล่นไพ่หนู
เป็นจังไดบ่อยู่หลายมื้อ
คิดฮอดพี่แบงค์ค่ะ
แมนบ่เนาะบ่
แม่นค่ะ
คือบ่เห็นทักหาเฮาจักเทื่อ
อืมหนูทักหาอยู่
เป็นจังไดไปเรียนรำมา
นี่ค่ะกำลังจะไปเรียนรำนั่นเลย
ไปเรียนอีกวันนี้ใช่ไหมครับไปทุกวันบ่
แม่นค่ะ เริ่มมือวานเนี่ยค่ะกับต้องต้องได้ภายในสองถึงสามมือค่ะ
ก่อนได้ลูกก่อนได้ก่อนได้
ก่อนใดล่ะ
สาวติ๋มยิ้มประมาณ
เออลองว่าว่ากันว่าฟังฟัง
พ่อแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตาม่านสาย ขั้นสนใจรับยิ้มติมหน้ายาสุมือ และยิ้มบ่หวานอย่าเว้าพื้น และยิ้มบ่หวานอย่าเว้าพื้น
บ่แม่น
เดี๋ยวติดมูลค่ารถ
เดี๋ยวติมืนค่ารม
บ่แม่นทำนองบ่ได้
ต้องไปเรียนก่อนค่ะ
มันต้อง
ท่องให้จำก่อน
แต่แต่มันต้องติดไปแต่พี่มันบ่ได้มัน
พ่อมาติว
ละพ่อ แต่เหลียวเห็นหน้า
ละพ่อแต่เหลียวเห็นหน้า
หน้าอย่าทำตามันใส
อย่าทำตาม่านใส
อ๋อ
ขั้นสนใจรับยิ้มติมลายาสุมือ
ติมล่ายาสุเมิ น ลายิ้มเมื่อวานอย่าเว้าพื้นเดี๋ยวสิมื่นนอคาลม
เออเออเออ เออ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 
ไป อ่ะว่า
และยิ้มเมื่อวานอย่าเว้าพื้นเดี๋ยว
ลายิ้มเมื่อวานอย่าเว้าพื้น
และยิ้มเมื่อวานอย่าเว้าพื้น
เดี๋ยวสิมื่น
เดี๋ยวสิมื่น
ดอกคาลม
ดอกข้ารม
เออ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 
เออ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  เออเออ
เออขึ้นไปพุ่นละ
และยิ้มบ่หวาน
อ่ะต่อ
เต็นท์พ่อกันชัยอยู่ไหน
อย่าเว้าพื้น
อืมเดี๋ยวสิหมื่น
เดี๋ยวสิมื่นนอคารม
เดี๋ยวสิหมื่นดอกข้าลม
เดี๋ยวสิมื่นนอคารม
ดอกข้าลมเออ
เดี๋ยวสิมื่นนอคารม
เอาเล่นเสียงไป
และยิ้มบ่หวานอย่าเว้าพื้น
โอ้ยโอ้ย
อย่าเว้าพื้น
พอ
เดี๋ยวสิมื่นนอคารม
ละยิ้มบ่หวานอย่าเว้าพื้นเดี๋ยวสิหมื่น
พื้น
เออ
และยิ้มบ่หวานอย่าเว้าพื้น
พื้นเดี๋ยวสิหมื่น
เดี๋ยวสิมื่นนอคารม
ดอกข้าลมเออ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 ไปพูดละ เอา
อายอย่าชมสาวติม และอิ่มพอ
อ๋อ เป็นว่ากี่เนี่ย
และอิ่มพอ
อ่าต่อต่อ
ยามเห็น ยิ้ม
อืม พูดละแล้วเอาเริ่มไหม
พอแต่เหลียวเห็นหน้าอย่าทำตาม่านสาย
อย่าทำตามันใส
อย่าทำตาม่านสาย
เออ
ท่านสนใจรับยิ้มติมล่ายาสุมือ
ละอย่าสุเม
มีไวไฟปะ
ิน
โรงเรียน
ลายิ้มบ่หวานอย่าเว้าพื้นเดี๋ยวสิมือนอคารม
ละยิ้มบ่หวานอย่าเว้าพื้นเดี๋ยวสิมือดอกข้ารม
อายอย่าชมสาวติม และอิ่มพอ
อิ่มพอ
และอิ่ม
พอ
พอ
พอ อ๋อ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 มันลงไปใช่ไหมพิมพ์พิมพ์แต่ลงไปว่าสิ
และอิ่มพอ
เอาที่นู้ว่าได้ว่างไหนวะ
และอิ่มพอ ยามเห็น ยิ้ม
อืม อ่ะมันได้อยู่หรอกแต่ว่ามันอาจจะบ่มันสิบ่ถึงมันสิบ่ถึงทำนองเพิ่นแล้วมันมันอาจสิหลุดให้หนูบานนำแม่พิมพ์ใจเด้อเปิดพิมพ์ใจปุ๊บฟังเพิ่นลงว่าจังได๋
ค่ะ
เอาต่อ
ยังไม่ได้เนื้อเลย
เดี๋ยวไปเต็นท์ใครเหรอ
ว่าจะไปเรียนนะแม่ติ๋ม
เออเออเออเพราะมันติมีเนื้อแล้วลำอยู่ซุมื้อ แล้วก็จะมาจันๆเขา
โอ้ยเดชายเหลียวเห็นหน้าเขามาเป็นแว่นเหลียวเห็นหน้าเขา
โอ้ยเดชายโอ้ยเดชา
โอ้ยเดชายเหลียวเห็นหน้า
เดชาย เดี๋ยวเห็นหน้าขาวมาเป็นแว่น
เหลียวเห็นหน้าเขามาเป็นแว่น
เดี๋ยวเห็นหน้าขาวมาเป็นแว่น
เหลียวเห็นหน้าเขามาเป็นแว่น
อืมซ้ำสองเทีย
หรือเป็นแฟนเพิ่นบ่หรือ
หรือสู่ผู้ใด
ส่งยิ้มให้นิดหน่อยยามยามบ่ได้เป็นคนงาม
นิดหน่อยยามยามบ่อยากเป็นคนงามตามสาชาวบ้าน
น้องหวานเอ้ยหวานเจ้าอย่าหวาน
บ่ครับ
สิเอาเงินวางหรือไปจ้างหมองอื่นสันเดชายเอ่ย
เด จะได้ใช่เอ่ย
สันเดชายเอ่ย
เออเตรียมบ่เคย
ติ๋มบ่เคย
เว้าเล่น
ติ๋มบ่เคยเว้าเล่น
อย่างน้องต่อไปพ่อก็จำบ่ได้
อหย่างแบ่งเงินแสน
เออ <coughs> นั่นล่ะ สาวแตนสาวแตนยิ้มหวานสาวแตน
สาวแตนสาวแปนยิ้มหวานบ่เห็นวิจารณ์สาวบ้านนั่นเลย
บ่เห็นวิจารณ์สาวบ้านนั่นเลย
พี่จ๋าอย่ามาตี
ตีทะเลย
พี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลย อย่ามาเยาะเย้ยบ่เคยยิ้มเยาะยวน อย่ามาเยาะเย้ย
โอ้เออแม่นละทิศครับ
อย่ามาเยาะเย้ยบ่เคยยิ้มเยาะยวน
บ่เคยยิ้มเย้ยวน คุณค่าคุณค่าคุณค่า
ค่ะคุณค่า คุณยาด้าด้านมือบอน สงสัยเห็นใครมาก่อนจึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายจึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวาย
จะกลับไปนอนละกอดหมอนวุ่นวายจะกลับไปนอนละกอดหมอนวุ่นวาย เห็นแก่อ้าย อย่าง ต่อไปจังซี่เอา
ยังว่า
ทีละเนื้อมันสิไปจังซี่ทำนองมันสิไปจังซี่ <coughs> เนี่ยมันไป ครับลำเพิ่นก่อนได้เดี๋ยวพอสิลองพอสิ วิเคราะห์หาเบิ่งว่าสิเหมาะสมกับเสียงของหนู
ค่ะ
<coughs> แต่ว่าก่อนนี้คือ เสียงหนูได้ละเสียงของอันถ้าเราแม่พิมพ์จากพิมพ์พระราชัย
นี่จะไปเรียนใครเนี่ย
เรียนกับแม่ติ๋ม
เออเพราะไม่ตีไม่ตีแล้วมีเนื้อมีเนื้อมีความ
เฮ้ยแม่ติ๋มมาพอดีเลย แต่ไปเต้นแม่ติ๋มใช่ปะ
เพราะว่าเราลำทุกมือ
ไปตรงไหนหน่อย
ไปเต้นแม่ติ๋มนะ
หนูจะไปเต้นแม่ติ๋มค่ะ
ไม่อย่างในมือน่ะ
แล้วพอจะไปใส่เศร้าจัง
ทำไมวันนี้มามาช้าจังพี่มารอตั้งนานแสนนาน
เออแม่
พี่มารอตั้งแต่
หนูมาก่อนพี่อีกค่ะ
พี่มารอตั้งนานแล้วเนี่ย
หนูว่าอยู่ไส
ไม่อย่างในมืออะไรอย่างในมือน่ะ
หนูว่าอยู่ไส
ขนมพี่แบงค์ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ ขนมพี่แบงค์อหย่างบ่ฮู้ว่าพี่แบงค์สิมามื้อนี้สิมาซื้อ
ขนมเยลโล่ค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้พี่แบงค์
ขนมอะไรครับ
อ่าทุกคนไม่มีอะไรนะครับวันนี้มาแกล้งกันเฉยๆนะฮะต่างคนต่างมาช้านะครับ ไม่มีอะไรเนาะ วันนี้เขาบอกว่าเขาเครียดเครียดพี่อ๊อดไม่ส่งรูปมันจะทีนะฮะ เครียดหรือเครียด
เป็นยังไงพี่แบงค์ไม่อยู่หลายวัน
สรุป
อีดื้อคือเก่า
ฮะ
แมนค่ะ
ต้องดื้อกว่าเก่า
แล้วก็
เต้นแม่ติ๋มอยู่ไสเลย
ถามหาแต่พี่แบงค์ค่ะ เวลาแบบ
ไม่แน่ใจมั้ย
นี้ไปนะหนู
ผ้าสีแดงอ่ะ <laughs> ไม่รู้นะ
พี่แบงค์ร้อยไปไหน ทำไมไม่เห็นเลยหนูก็เลยว่า
อืม
พี่แบงค์พี่แบงค์บอกว่าจะไปสองสามมื้อค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูก็ทำไป โอ้พี่แบงค์ตัวหนู
บ่ได้สัวครับ
สรุปสรุปว่าเครียดหรือเครียด
เครียดกับเครียดคนละอย่างค่ะ เครียดคืองอน
โกรธ
แต่มันก็จะมาพร้อมกัน
ใช่
อืม เครียดก็คือเครียดก็คือปวดหัวเครียด
เครียด
เครียด
คอรอเครียด
อ่านี่ช่องอะไร
อืม
ปิดคลิปแล้ว
อันนี้ช่อง
ไปแต่งงาน
อ่าฝากติดตามช่องพี่แบงค์
พี่รู้สึกว่าเสื้อมันตัวเล็กไปป่ะหรือพี่
ใส่เสื้อไอ้
พี่ตัวพี่ตัวเล็กใช่ไหม ฮะ
นั่นนั่น
อืมแต่ก็พอดีแหละ
แม่จะพี่แบงค์
แต่ไม่ต้องเขมวพุง
โอเคครับฝากด้วยนะครับผมแล้วกับมือนี้กับมาเบิ่งกันว้าวทีม ว้าวเก็บเหี่ยมกันนะครับผมฝากด้วยนะครับฝากติดตามน้องด้วยนะครับบ๊ายบาย
เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละครับ เจอแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องรอนะฮะ
มาแล้วมาแล้ว
อะไรมีอะไรมีอะไรกับพี่วะเนี่ยฮะมีอะไรวะพูดมา พูดมาเร็วๆ
ไม่ค่ะหนูเครียด
เครียดเครียดคืออะไรเครียด
เครียดเครียดคือโกรธ
เครียดเครียดเหรอ
หนูอ่ะทักหาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าพี่ออสคะส่งรูปให้หน่อยค่ะหนูบอกว่าพี่ออสคนที่น่ารักคนที่
ทักเมื่อคืนหรือเมื่อเช้าเอาดีๆเมื่อคืนหรือเมื่อเช้า เปล่าหลับนะครับหลับทุกคน
นั่นแหละค่ะหนูก็บอกว่าส่งให้หนูหน่อย ได้ไหมคะ หนูก็ นี่หนูไหว้ด้วยค่ะ หนูไหว้ด้วย
สรุปสรุปส่งให้ยังครับ
ส่งแต่ว่ามีแค่สี่ห้าลูกค่ะ
สี่ห้ารูปอีกแล้ว นะ
ส่งอะไร
เขาบอกว่าเครียดเครียดกับเครียดเหมือนกันไหม
สวัสดีค่ะ
เครียดกับเครียดเหมือนกันไหม
ก็อันเดียวกัน
<laughs> อ่ะแค่นี้แหละสวัสดีครับเดี๋ยวขอไปเคลียร์ก่อนนะครับ
เครียดค่ะเครียด
เครียด เครียดเครียด